อุ๊เพี้ยใส่งัว นี่ใส่ใส่อ่อนมันครับใส่อ่อน ใส่อ่อนของแท้พี่น้องเอ้ยขมขมใส่อ่อนครับน้อง อืม อืม ใส่พริกขี้หนูเข้าไปน้ำ อืม สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขูสุคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ ต้มใส่อ่อนงัวพี่น้อง นี่เอาเอาเตาแก๊สมานะพี่น้อง จ่ากวางบอกคือเก่านั่นแหละครับก่อนเที่ยสิเดินทางมาหอดเนาะพี่น้องมา โอ้ขนาดผ่อนแก๊สลงยังควรถวดถวดคือเก่า อุ๊เพี้ยใส่งัว นี่ใส่ใส่อ่อนมันครับใส่อ่อน ใส่อ่อนของแท้พี่น้องเอ้ยขมขม ขม อำลำว่าซั่นเพิ่นว่า เอา เอาเดี๋ยวเทเทน้ำลงเนี่ย ปึ๊บ มาแล้วมอเตอร์ไซค์ซิ่ง <laughs> ว่าจะจอดปุ๊บนี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมาเลย เอา เบิ่งเอาไกลๆนะอึ๊บ นี่ อุ้ย ไกลๆเนี่ยพี่น้อง บัดนี้ก็เอาหอมนี่ใส่ หอมใบเลื่อยพี่น้อง ซอยหอมใบเลื่อยลงไปน้ำ เพิ่มความหอมเข้าไป ทำนี่ก็หอมนะครับเพราะว่ามันห่อน มันห่อนเนาะพี่น้อง จ่ากวางต้องไปต้ม ต้มใส่ให้มันเปื่อยก่อนครับ เราต้องไปต้มให้มันเปื่อยก่อนถ้าเราบ่ต้มมันเปื่อยมัน มันสิหยำบ่ขาด <laughs> มันสิหยำบ่ขาด เอา บ่เทพริกป่นเนาะรอบนี้พี่น้องแต่ว่าเอาพวกนี้เลย พริกขี้หนู สดถือมองใดกับเผ็ดมองหันนะครับมาพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันครับจ่ากวางครับพี่น้องครับ อุเพียใส่อ่อนงัวครับพี่น้อง อืม ว่าเฮ็ดแจ่วจ้ำน้ำก็ลืมพริกป่นอีกแล้ว โอ้ย อืม อืม บ่ถือมอง อืม อืม สดยามใดนำลูกลูกโดดเข้าไปนำพริกขี้หนูเบิดเท่านั้นพี่น้อง อืม บอกได้เลยบ่บ่บ่ผิดหวังพี่น้อง บ่ต้องใส่พริกป่นกับเผ็ดดีครับ อืม อืม เป็นช่วงใส่อ่อนครับน้อง อืม อ่า ใส่พริกขี้หนูเข้าไปนำ อืม สดเพี้ยนี่ขมอำลำดีครับพี่น้องนะ อืม เอาหมอนแมนเลยพี่น้อง อืม ขนาดถิ่มระยะไว้สักพักหนึ่งก็ยังบ่เซาหอน มันสิไปบ่หลม นี่ รอบนี้ทรงที่ต้มพอดีพี่น้อง ต้มเปื่อยพอดีเลย อืม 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 เอาพี่น้องครับแซ่บคือเก่านะครับกับจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ จักใส่งัวใส่ควายพี่น้องแต่ว่าจ่ากวางบ่ได้ไปซื้อเองนะครับให้แม่บ้านเพิ่นไปซื้อให้นะครับแต่ว่ามันใหญ่ๆพี่น้องลำใส่ใหญ่ๆ น่าจะเป็นใส่ควายหรือใดผู้พี่น้องครับถ้าเป็นใส่งัวมันสิน้อยๆหลอดๆยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามาต้มใส่เพี้ยนะครับฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับอุเพี้ยนะครับทางเหนือเพิ่นว่าจังซั่นเนาะแต่มันทางเฮาก็ว่าต้มขมใส่เพี้ยอย่างเดียวครับบ่มีดีใส่จักอย่างเลยนะครับพี่น้อง <laughs> บ่ต้องใส่ดีนะครับ ใส่เพี้ยล้วนๆแล้วก็ลูกโดดเป็นพริกขี้หนูนะครับ ฝากความแซ่บให้กับพี่น้องได้รับชมทุกๆมื้อนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้จ่ากวางเฮ็ดคลิปใหม่ๆฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ